โอเค
มันได้หรอ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับ ผม วันนี้นะครับ ผมพ่อควานจะผูกเปลนะครับเปลสู้ชีวิตนะให้น้องแสงจันทร์ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม อยากจะทุลักทุเลขนาดไหนเนาะก็ติดตามชมเด้อแม่แม่จ๋าวันนี้พ่อควานมีผู้ช่วยมาช่วยอยู่ครับ ผมเนาะ เพ<laughs> ราะว่าผูกคนเดียวไม่ไหวครับ ผม โอเคครับ ผมตามไปดูนะครับ ผม นะ
ปะปะ
นะซัดเลยซัดเองเลยอ่ะดึงมัดเอาเองเลยเอา มัดเองเลยมัดเองเลย เออ
ตัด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 
โอ้กัดจัดจัดแล้ว
แม่นโบ
แก้จนคิวแก้แล้วไหม เออบายนึก เออเอา
นะคะ ผูกยังไม่ทัน
กระเตี้ยวบอกกระเตี้ยวบอก
ลูกปัญหา
เลยนะคะแม่แม่จะเอาเข้าไปเองแล้วค่ะ รอดูนะคะว่าพ่อควานจะเข้าไปผูกได้สำเร็จไหมนะคะ
เอา มาเลียวเออ เอ๊ะจบ มาทางนั้น
มาประดานไหนมาลักหน้านี่
นะฮะ
มาลักหน้าลักนี่
เออเฮ้ยดู
ดู
ลัก
ขา
ดูดูนะคะ
นี่บลักนี่พ่อ
เอาไปไหน
ว่าพ่อควานสู้ชีวิตหรือเปลสู้ชีวิตกว่ากันนะคะแม่แม่จ๋า
ลักนี่บลักนี่
อืมจัดเอง
ต้องให้พ่อควานกันน้องไว้ก่อนนะคะ
อย่านะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไม่งั้นผูกไม่ได้แน่ๆเลยค่ะคุณแม่ ดูนะคะ
จับมือ
จัดเลย
ดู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 ทางนู้นแย่งแล้วค่ะ
จุดเลย
ทางนู้นแย่งแล้ว โอเค
เย้ เนาะ
ดูเขานะคะ
กวนจริงๆเลยเว้ย
ถ้าทอดมันสักกัน
เดี๋ยว มาสัตว์อะไรแล้วล่ะยงลูกตี
สัตว์แล้วสัตว์แล้วสัตว์แล้ว
จะสัตว์กันเต้นอื่นกันแต่จริงหรืออัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเย่
กว่าจะได้เล่นนี้คือ ถ้าอยู่กันสองคนนี่คือผูกไม่ได้เลยค่ะ
นะ ไปเย่ เนาะ ตีตีนะ ฮะ เป็นเต้น
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนให้พ่อผูกก่อน
โอ้ย ต้องเลยไหม
ว้ามันนอนจริงนอนกูจะช่วยคืออันเตอร์คนอ่ะคุยเจียงอันนั้นสั้นกับนาง
สัตว์หน้านี่
กูนั่งแก้เลย
ดูมาสัตว์เติมแบบดู
อันซื้อมาเนี่ย เต้น เออ
พูดเร็วพูดเร็ว
มุนถึงเรามาดูที
ดูนะคะ ดูดูดูน้องเสงนะคะ
ตัดถึงเรามา โอ้ยเนาะ
จับสักทีแล้วพูดเร็ว
ชอบมากนะคะแม่แม่จ๋า ผูกไม่ทันเลยค่ะ
เปลี่ยนไหมเดี๋ยว ไอ้ท่านนี้ก็ก็
ไอ้ไอ้ไอ้
ต้อง
เออเออ
ย่อนทางนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยันดิบิยันดิบิ
มันจุบเลย
เขาเนี่ยปุ๊บจะชีวิตเนี่ยปุ๊บ
เอา
เออเออเออ
เอา เดี๋ยวก่อนให้ผูกเสร็จก่อน
เออนั่นครับนั่นโอ้ย
โดนไม่เลี้ยวแล้วเอา
สับดู สับดูได้ทำไมไม่กูบิ
พอพอพอเลยตัดเลยเออ โอ้ย
โอ้ย
ช่วย ล็อกเลย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ว่าสติอะพอแล้ว โอ้ย อืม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 อ่ะมัดเองสิ
มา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 ทำเก่งอยู่นะ
เดี๋ยวจะกัดไว้ก่อน
เอาเสียก็เสียเสียก็เสีย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยนะเนี่ยใหญ่กว่าเดิมนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เล่นให้เล่นผูกเสร็จก่อนผูกเสร็จก่อนเอา
ผูกเลยนะ
เจาะเจาะตรงไม้ปุ๊บ
น่ะเอาแต่พอดีเลยเนี่ย
แต่เตะ
เอาแต่ดีกว่า
น้องเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวไม่ได้ผูกเลยนะ
เนี่ยสับๆเลยสับๆเลย
ตัดมือซ้าย
ตีกับตีดำตีดำ
โอ้ยให้แม่ผูกก่อน
เฮ้ย
ไอ้เจ็บเนี่ย เกี่ยวยักษ์ว่าไอ้ที่เหรอ
เดี๋ยว
เอ้ย เอ้ย
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
รุดเลยเดี๋ยวก่อน
น้อง คุณ
เดี๋ยวพอว่าเสร็จก็คือเสร็จเดี๋ยว
สองเนี่ยสองเนี่ยเออ
ดีนะครับวันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยคนหนึ่ง ไม่งั้นไม่เสร็จนะครับสองคน เออพ่อควานกับแม่ควานไม่เสร็จแน่ๆสองคน โอเคยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนลูก
โอเคยังจะปล่อยจะปล่อยเลยเด้ออ่าจะปล่อยแล้วอ้าวเต็มที่เลยอ้าว
เอาจัดการเลยทีนี้
อืมทำอะไรอะทำ เออ อืมรองเท้าขาดเลย มันได้เรียกเปสู้ชีวิตแล้วควานสู้ชีวิต อ่าเราเต็มที่เลยปลดปล่อย เดี๋ยวเราไปจับอยู่ดู
ปืนละห้อยแล้วไหมเสียปืนละห้อยแล้ว
เออเออเออ อย่าบิดบืน อย่าจริงจริงอย่าบิดบืน
มีตรงไหน
ไม่ตั้งจุด
ยังหาวิธีเข้าเปลอยู่ค่ะแม่แม่จ๋า
ทูตัวอยู่
พอหลายวันแล้วเนาะที่พ่อควานแม่ควานไม่ได้ผูกให้เล่นนะคะ ตั้งแต่เอาคุณป้าเข้ามาเนาะ ก็ยังไม่ได้ผูกให้น้องเล่นเลย
ร้านอะไรนี่นี่นี่ลากจ่าจริงๆเออเออเออลากจ่า
อุ้ยกับกับกับหมอไทยรุ่น
พระเอาลากกันดังนี่นะมาไปจัดการคือเลย
ไอ้ดังน้ำไม่
ดูนะคะ
ที่มันคนเดียวที่
เออชนะ
หาวิธีเข้าเปลนะคะ
นี่จ่า
มองมองจุดจุดจุดไปนะ
กับกระลาดี
ก็เราเรา
ตากับกระลามันได้สมดีๆนี่ ดูเลยอันนี้ มันน่าจะถ่ายรูปเป็นมาเลย ไปข้างหน้าเลยกลับมา
เอ๊ะมัน แล้วไปมาไปไปไปจออันเดียวที่ห้านะไปที่เลยนะ
นี่ไม่ได้ผมเงินจำซึ้ง
ตัวไปจุ่มจุ่มจุ่ม
เดี๋ยว
แต่ปืนบอกให้บอลลงไป อันนี้อันนี้ประตูนะเกี่ยวกับเหรอ จ้องจ้องจ้อง จ้องได้จ้อง
ดูนะคะ
ยิบเลย
ว่าน้องจะมีความสามารถ
เฮ้ยมัดงอหรอ
เข้าได้ไหมคะนี่
มันดูรู้อะไร
ดูดูนะ
พูดอะไร
พยายามหาทาง
เจ้ามามันช่วยมันมือยุ่ง ลูกหัวผมเจ้าเจ้า
ดูนะคะ
ลืมแล้วก็ไปไหมนะ
เอาไม่นอนแล้วล่ะลูก ไม่นอนบนเปลแล้วล่ะครับ
มาเลยงั้นคลิปนี้อันว่างเลย เดี๋ยวจะต้องยุ่งแล้ว
ต้องว่าว่าอยู่ว่า
แต่ว่า
ว่ามาตื่น
ผมว่าจะมาเรื่องขอเดี๋ยว
เนี่ยเขาจะบอกให้ไป
ดูนะคะว่าน้องจะมีความพยายามเข้าเปลได้ไหม เพราะว่า คุณแม่ลำไยได้ยินน้องเล่นนะคะ เรียกน้องกลับหานะ แสงครับ เป็นยังไงจะเข้านอนบนเปลได้ไหมลูกวันนี้ หาทางอยู่นะคะ ยืนคลอมเปไว้อยู่นะคะ ทำอะไรอะลูก <laughs> ทำไม แกะเชือกเปลนะ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวหลุดออก ไอพ่อผูกเปลไม่ถูกใจเหรอ ฮะ ถ้าหลุดออกนี่ไม่ต้องนอนกันเลยนะ อ่ะน้องแสง ถ้าหลุดออกนี่ไม่ต้องนอนเลยแล้วนะลูก มาดูความพยายามของน้องนะคะ พยายามที่จะนอนเปล ดูเขาทำนะคะ ดูนะคะ เอาใกล้จะนอนได้แล้วลูก เอาเอาเอา เอานอนดีๆ นอนดีๆ ว้าย นอนไม่ได้อีกแล้ว มาดูนะคะ ว่าวันนี้น้องแสงจันทร์จะนอนเปลได้หรือเปล่า จะนอนเปลหรือจะเล่นซ่อนแอบล่ะลูก น้องก็พยายามจะกางเปลออกนะคะ มีการพยายามใช้งวงดันเปลให้กางออกด้วยนะคะ พยายามทิ้งตัวลงนอนแต่ว่าเปลไม่กางนะคะ ไม่ใช่มันติดพุงหนูป่ะลูก เปลเลยไม่ยอมกางเนี่ย วันนี้ได้แค่นี้ก็เอานะ วันนี้นอนได้ครึ่งตัวค่ะ
โอ้สมน้ำหน้า นี่เด็กดื้อครับผมเปลสู้ชีวิต สู้กันถึงที่สุดครับวันนี้ครับผม
ตกเปล
ไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือไม่ได้นอนนะครับแม่จ๋า คือถ้าเห็นพ่อควานยืนอยู่ตรงนี้สงสัยไม่นอนหรอกครับวันนี้ทั้งวันนะครับผม
เออเตือนเลย
เออ เออเออนอนข้างล่างแล้ววันนี้นี่ นอนไม่ได้ก็นอนข้างล่างแล้ววันนี้นี่เอ้า นิดเดียวก็เอาลูกเอาแค่หัวขึ้นไปนอนก็ว่าง่วงสุดๆแล้วแหละดูดูแล้ว
เงาลอกคุณดิ
โอ้ยเปลมันหมุนเนาะไหม
ราชาสำนักเลยเนาะราชาสำนักเลยกี่เนาะ
อ่า กันถึงจังหวะก็บึ้นบึ้นละ เดี๋ยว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 ทำให้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอเค นอนได้
เออ
จัดมาเลยเปลี่ยนทำไม
ปิดอ่ะปิดอ่ะปิดอ่ะนี่ ปิดย้อนสองย้อน
โอเคครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้เด้อแม่แม่จ๋าสงสัยจะไม่เห็นนอนนะครับเพราะว่าพ่อควานนั่งอยู่นี่ครับผมเนาะ <laughs> แต่ถ้าออกไปก็น่าจะไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีแล้วครับผมสงสัยจะหลับแน่ๆแล้วครับผม ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามช่องเล็กๆนะครับผมรักน้อยๆก็ให้นานๆครับแม่แม่จ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ